ไม่บอกก็คงไม่รู้ เปิด 7 สาวสวยวอลเลย์บอลไทยที่อายุน้อยที่สุดในชุดแชมป์เอเชีย 2023 สร้างความตื่นตาตื่นใจเมื่อศึกวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย 2023 เมื่อวันที่ 6 กันยายนที่ผ่านมานะครับ รอบชิงชนะเลิศวอลเลย์บอลหญิงไทยพบทีมชาติจีน โดยการดวลในครั้งนี้นักตบสาวไทยเอาชนะทีมชาติจีนไปได้ 3-2 เซตผงาดคว้าแชมป์เอเชียในปี 2023 และวันนี้นะครับผมจะพามาชม 7 อันดับนักตบสาวไทยที่อายุน้อยที่สุดในชุดนี้กันครับ เริ่มด้วยอันดับที่ 7 สำหรับชมพู่พรพันธ์หรือกัปตันชมพู่ กัปตันวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย เจ้าของฉายามือเซตสายบู๊ด้วยจังหวะการจ่ายบอลที่เฉียบคม พร้อมกับ skill การบุกบอลเร็วที่เฉียบขาดถือเป็นอาวุธสำคัญของทัพนักตบสาวไทยอย่างไม่ต้องสงสัยเลยนะครับ ซึ่งเธออายุ 30 ปี ถือว่าเป็นพี่ใหญ่สุดในทีมครับ อันดับที่ 6สำหรับเตยหัตถยาบำรุงสุขนักวอลเลย์บอลทีมชาติไทย ปัจจุบันเธออายุ 28 ปี เป็นนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย เล่นในตำแหน่งบอลเร็ว โดยเธอได้ติดทีมชาติครั้งแรกด้วยวัยเพียง 17 ปีครับ จากการไปแข่งชิงแชมป์เอเชียปี 2015 และกลายเป็นตัวหลักในตำแหน่งบอลเร็วมาจนถึงปัจจุบันครับ รวมถึงเป็นสมาชิกในทีมชุดคว้าเหรียญทองซีเกมในปี 2022 อีกด้วยครับ อันดับที่ 5 เพียวอัชราพรคงยศ นักกีฬาวอลเลย์บอลอายุ 27 ปี มีชื่อติดในหนึ่งนักกีฬาวอลเลย์บอลชุดเยาวชนหญิงทีมชาติไทย และก้าวมาติดชุดใหญ่ในปี 2012 ด้วยวัยเพียง 17 ปีเท่านั้น และเธอเป็นหนึ่งในสมาชิกแชมป์วอลเลย์บอลหญิงเอเชียในปี 2013 อีกด้วย ซึ่งปีนั้นวอลเลย์บอลสาวไทยเป็นแชมป์เอเชียสมัยที่ 2 ในประวัติศาสตร์ต่อจากปี 2009 สำหรับชื่อของอัชราพรคงยศเริ่มได้รับความสนใจด้วยรูปแบบการเล่นที่ค่อนข้างโดดเด่น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสปีดบอล จังหวะการเข้าทำหรือแม้แต่น้ำหนักการตบ อันดับที่ 4 ออมสิน ศศิภาพร จันทวิสูตร ปัจจุบันมีอายุ 24 ปีครับ ตำแหน่งตัวตบหัวเสา เป็นคนจังหวัดนครศรีอยุธยา โดยเธอมีรุ่นพี่อย่างออนอุมาเป็นไอดอลครับ โดยเธอสร้างชื่อในนามทีมชาติตั้งแต่ชุดคว้าอันดับที่ 2 ชุดเยาวชน ชิงแชมป์อาเซียน 2012 อันดับ 5 ชุดเยาวชนทีมชาติไทย ชิงแชมป์เอเชีย 2012 จนกระทั่งศึกวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลก 2022 ชื่อของศศิภาพรก็ได้แจ้งเกิดกลายเป็นที่กล่าวถึงจากผลงานอันยอดเยี่ยมทั้งเกมรุกและเกมรับ และมีส่วนสำคัญที่ทำให้ทีมลูกยางสาวไทยคว้าชัยเหนือตุรกีได้ในที่สุด อันดับที่ 3 ชัชชุอร โมกศรีเป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยอายุ 23 ปี ผู้ทำหน้าที่ตำแหน่งตัวตบหัวเสา โดยเธอเริ่มเล่นวอลเลย์บอลตั้งแต่อายุ 10 ขวบ โดยได้รับการสนับสนุนจากคุณพ่อคุณแม่ครูฝึกและเพื่อนๆ เมื่อเธออายุ 14 ปีได้เข้าเรียนที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง และได้รับคัดเลือกเป็นตัวแทนของโรงเรียนเข้าร่วมการแข่งขันวอลเลย์บอลระดับต่างๆ จนพัฒนาฝีมือก้าวเข้าสู่ทีมชาติ โดยชัชชุอรติดทีมชาติไทยครั้งแรกขณะอายุเพียง 16 ปี ลงเล่นในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปี ในปี 2015 ที่ประเทศฟิลิปปินส์ แถมเธอยังช่วยให้ทีมชาติไทยคว้าเหรียญทองได้สำเร็จ หลังจากนั้นเธอก็กลายเป็นกำลังหลักของทีมชาติไทยมาโดยตลอดนั่นเองครับ อันดับที่ 2 โมเมธนัชชาสุขสดสำหรับสาวนักวอลเลย์ในวัย 22 ปี เป็นชาวจังหวัดสุพรรณบุรี โดยสาวโมเมเริ่มเข้าสู่วงการกีฬาจากการที่พ่อและแม่เป็นคุณครูสอนวิชาพละศึกษา เธอยังถูกฝึกให้รู้จักการเล่นกีฬาตั้งแต่ยังเด็ก โดยเธอเล่นในตำแหน่งบีหลังครับ ส่วนอันดับที่ 1 ไก่วิมลรัตนพันธ์อายุ 20 ปี ซึ่งปัจจุบันเธอเล่นอยู่ในตำแหน่งบอลเร็ว นั่นทำให้เธอโดดเด่นเรื่องเกมบุก ตบเร็ว มีความคล่องตัว ซึ่งจุดเด่นที่สำคัญคือการเล่นบอลไหลหลังได้ดี จึงไม่แปลกที่เธอจะได้ฉายาไก่ไหลหลังมาครอง ซึ่งแฟนวอลเลย์บอลต่างบอกว่าเธอคือดาวรุ่งน้องใหม่ของเจน 3